สวัสดีครับ วันนี้นะฮะคลิปวันนี้ผมเอาเนื้อหา บทความเลยนะครับมาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ เนื่องจากนะครับอ่านแล้วเป็นบทความที่ดีมากนะครับผมจะขอเอาบทความสองบทความมารวบเป็นหนึ่งคลิปเลยนะครับ ก็บทความแรกนะครับอยู่ในบทบทนำนะฮะอยู่ที่หน้าสองของประชาชาติธุรกิจก็ทั้งสองบทความนี้นะฮะพูดเรื่องเดียวกัน นะครับเรื่องหนี้นะ ซึ่ง <coughs> ภาพภาพที่คนเห็นตอนนี้คือพักชำระหนี้โควิด และภาพที่ทุกคนคาดว่าจะเกิดขึ้นเหมือนในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะผมว่าหลายๆคนคงคิดเหมือนผมอะคือ หมดโควิดไปแล้วสมมุตินะ เอาอยู่แล้วนะฮะ หมดมาตรการพักชำระหนี้แล้วแต่ลูกหนี้ เกินครึ่ง <laughs> น่าจะไม่ฟื้น นะผมจะใช้คำว่านอนติดเตียงยาวเลยนะฮะนอนติดเตียงยาวเลย นะอาจจะลุกไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วกลายเป็น เจ้าชายเจ้าหญิงนิทรากันไปนะครับ ส่วนบางคนนี้ก็อาจจะเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนิทราแบบเทียมๆนะแกล้งแกล้งเจ็บ แกล้งไม่สบายนะเพราะต้องการไม่จ่ายหนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็คาดว่านะครับอย่างวันนี้เพิ่งทำคลิปออกไปนะครับว่า แบงค์ชาตินะฮะ ออก มาตรการ นะฮะระยะที่สองออกมาแล้วนะครับ นะครับ ผมว่ามัน ผมว่ามันจะไปบังคับเรื่องลดลดอัตราดอกเบี้ยลงอ่ะ มันโอเคนะลดดอกเบี้ยลงแต่ว่าพอลดดอกเบี้ยลง ค่างวดมันก็อาจจะลดลงแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังต้องมีการชำระหนี้อยู่ดีอ่ะ นะซึ่ง ไม่แน่ใจว่าลูกหนี้จะชำระได้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเค ที่เรากังวลกันไว้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเราไปดูมุมมองของคอลัมนิสต์ของประชาชาติธุรกิจเขาเขียนกันไว้ดีกว่านะฮะว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงนะครับ คอลัมน์แรกนะครับเป็นบทนำของประชาชาติธุรกิจนะเขาบอกว่า วิกฤตหนี้นะฮะ ระเบิดเวลารอปะทุนะฮะเขาบอกว่าการมีหนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องเสียหายนะหากก่อหนี้ดี หรือเป็นหนี้ อย่างชาญฉลาด แต่ถ้าก่อหนี้จากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยขาดวินัย ไม่มีการบริหารจัดการนะกลายเป็นหนี้เสียจะยิ่งสร้างภาระให้เสียหาย ไม่จำกัดแค่ระดับบุคคล แต่รวมถึงองค์กร และการก่อหนี้ของประเทศ ไม่แปลกนะที่พรกฉุกเฉินสามฉบับวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท จะถูกจับตาเรื่องความสุจริตโปร่งใส ใช้จ่ายคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ ประสบการณ์ผมเองนะ หนี้ส่วนใหญ่ของประเทศไทย ผมใครจะด่าผมก็ได้นะ แต่ผมบอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเป็นหนี้เสียคือทำตัวเองทั้งนั้น นะครับสำหรับหนี้รายย่อยนะฮะหนี้รายย่อยไม่เกี่ยวกับ หนี้ธุรกิจนะฮะไม่เกี่ยวกับสินเชื่อธุรกิจนะผมหมายถึงบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อเงินสดสินเชื่อบุคคลทั้งหลายนะ นะมนุษย์กินเงินเดือน เหล่านี้หรือว่า พี่น้องประชาชนนี่แหละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหนี้เสียเพราะตัวเองทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เพราะคนอื่นหรอก นะอันนี้จะด่าผมก็ได้นะแต่ผมฟันธงว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะเขาบอกว่า ในสถานการณ์ปกติเนี่ยยังพอทำเนานะแต่ภายใต้มหันตภัยไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยกับพิษเศรษฐกิจที่รุมเร้าต่อเนื่องเนี่ย ปัญหาหนี้ท่วมเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งนี้นะฮะรัฐบาลนะฮะ ทั้งหนี้รัฐบาลไม่ทั้งนี้ทั้งหนี้รัฐบาลหนี้ภาคประชาชน แม้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ อะไรเขาเขียนว่าไงสึนามิหนี้ยังไม่วิกฤตรุนแรงนะแต่ยอดหนี้ที่ทะยานเป็นเส้นกราฟพุ่งขึ้นไม่หยุดโดยเฉพาะภาคหนี้ครัวเรือนเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยคนจนเมือง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Gen X Gen Y Gen Z นะกำลังจะเป็นระเบิดเวลารอประทุนะครับ สัญญาณอันตรายไม่ใช่เพิ่งปรากฏ แต่ส่อแววว่าจะมีปัญหาตั้งแต่ สองถึงสาม ปีก่อน นะทำให้แบงก์ชาตินะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พบว่านะฮะก่อนที่จะมีโควิดมาเนี่ยนะฮะ หนี้สินภาคครัวเรือนไทยอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาทหรือ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของ จี ดี พี นะฮะ ซึ่งผมว่าตอนนี้คือเลยไปแล้วแหละ <laughs> ทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะ จี ดี พี มันติดลบนะฮะ เขาบอกว่า โครงการคลินิกแก้หนี้นะฮะที่แบงก์ชาติริเริ่มโดยได้รับความร่วมมือจาก สมาคมทหารธนาคารไทยเนี่ยนะฮะและสมาคมธนาคารนานาชาติ แก้ปัญหาหนี้ส่วนบุคคลแม้จะเป็นจุดเริ่มต้นแก้หนี้ภาคครัวเรือนได้ แต่เนื่องจากมีเงื่อนไขและข้อจำกัดสารพัดทำให้ลูกหนี้จำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงได้ถูกต้องเงื่อนไขแรกคือจะกำหนดทำไมว่าต้องเป็นหนี้เสียก่อนวันนั้นวันนี้นะครับคือ ประกาศเลยว่าโอเค รับทุกรับรับสมาชิกเข้าทุกไตรมาสนะปีหนึ่งรับเข้าสี่รอบนะรอบนี้นะสมมตินะ วันนี้จะรับนะใครเป็นหนี้เสียก่อนวันเนี้ยนะครับเข้าได้เลยนะแล้วก็ไปพิจารณาเป็นเคสๆอีกสองเดือนหรือสามเดือนถัดไปก็เอาใครเป็นหนี้เสีย วันเนี้ย นะเข้าคำเป็นรอบๆไปไม่ใช่ปีละครั้งไม่พอแล้ว ลูกหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดกูไม่เป็นหนี้เสียกูก็เข้าคลินิกแก้หนี้ไม่ได้ ทีนี้ถ้ากูยอมเป็นหนี้เสีย แล้วไอ้คลินิกแก้หนี้มันไม่เปิดโครงการขึ้นมาเหรอวะ กูโดนเจ้าหนี้ฟ้องไตห่าเลย <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาจะเขาจะยอมพอพอไม่ยอมเป็นหนี้เสียพอไปเข้าคลินิกคุณยังไม่เป็นหนี้เสียเข้าโครงการไม่ได้ แต่พอเป็นหนี้เสียแล้วแล้วเกิดมึงไม่เปิดโครงการนี่กูทำไงวะเนี่ย นะครับนี่แหละมันชัดไม่ชัดเจนอะนะคือผมพูดตรงๆคือแบงค์ชาติจะช่วยจะช่วยหาอะไรก็ไม่ชัดเจนสักเรื่อง นะครับอย่างเนี้ยมาตรการล่าสุดเนี่ย ที่บอกว่า เดิมเนี่ยนะฮะสินเชื่อเช่าซื้อต้องผ่อนรถไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ผ่อนรถยนต์ไม่เกิน สองแสนห้าพัน ถึงจะเข้าร่วมได้มาตรการระยะแรกนะบ้าหรือเปล่า ผ่อนรถไม่เกิน สองแสนห้าพัน ส่วนใหญ่รถมันเกิน สี่ห้า แสนทั้งนั้นน่ะในการผ่อนการจัดไฟแนนซ์น่ะแล้วมันมันประสาทนะครับบ้านถ้าเข้าโครงการก็ต้องไม่เกินสามล้านบาท มึงจะบ้าเลยกันมึงไม่ไปห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านก็มีทำไมมันแต่ตอนนี้คือเขาขยายวงเงินหมดแล้วกำลังจะบอกว่าแบงค์ชาติทำอะไร ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับอันนี้ขอวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้แหละ นะครับ นะล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าแบงค์ชาติต้องออกมาตรการเพิ่มเติมให้แบงค์พาณิชย์นอนแบงค์ช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยการพักหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ยลง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลสินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อเช่าซื้อรถ เป้าหมายหลักคือเพื่อสกัดหนี้เสียไม่ให้ลุกลามกลายเป็นวิกฤตมาแน่บอกเลยมาแน่ๆนะครับวิกฤตภาคประชาชนมาแน่ๆ นะครับผมเองนะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Antonio Attorney นะฮะ บริษัทที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะครับโฆษณานิดนึงนะครับใครเป็นสินเชื่อใครมีหนี้สินสินเชื่อธุรกิจทั้งหลายทำธุรกิจและผู้ประกอบการทั้งหลายนะ มีปัญหาหนี้สินนะครับไม่รู้จะหาที่ปรึกษาที่ไหนมาใช้บริการบริษัทผมได้ <laughs> นะครับยินดีรับใช้นะครับเปิดมาเพื่อการนี้เฉพาะเลยนะครับเปิดเพื่อมารับหนี้หลังโควิด <laughs> เต็มๆเลยนะเอาเอาต่อนะหมดเวลาโฆษณาตัวเอง เขาบอกว่า หากเป็นจริงจะช่วยแบ่งเบาภาระลูกหนี้ที่ได้รับผลความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด กับเศรษฐกิจที่มีปัญหาแม้ทำให้เจ้าหนี้สถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือนอนแบงก์มีรายได้ลดลงบ้างแต่ในภาพรวมนะฮะหากมาตรการแก้หนี้ถูกแปล ไปสู่การปฏิบัติผลดีน่าจะมีมากกว่าผลเสียอ่านะครับ อย่างไรก็ตามนะในระยะยาวการรณรงค์ให้คนไทยตระหนักอันนี้ชัดเจนและเน้นนะ ในระยะยาวการรณรงค์นะฮะให้คนไทยตระหนักระมัดระวังในการก่อหนี้เป็นเรื่องต้องเร่งดำเนินการโดยรัฐบาล หน่วยงานรัฐต้องทำเป็นแบบอย่าง และยกระดับความสำคัญเป็นวาระแห่งชาติ ปลุกจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วนประหยัดเก็บออม เป็นหนี้อย่างชาญฉลาด ไม่ถลำลึกจนติดลมไร้ทางออกนะอย่างที่บอกนะหนี้สินส่วนใหญ่เกิดจากพี่น้องประชาชนกันเองนี่แหละ ที่เป็นหนี้เสียทั้งหลายอ่ะใครสารภาพมาเถอะอย่า อย่าเขาเรียกว่าอย่าลำเอียงหรือเข้าข้างตัวเองมาไม่ใช่เพราะพิษเศรษฐกิจพิษเศรษฐกิจมันก็ถูกแต่คุณน่ะ สร้างหนี้มาเกินตัว มานานแล้ว นะครับอืมนะครับนี่คือบทความแรกนะครับจบไปเดี๋ยวไปดูอีกบทความหนึ่งนะครับ อ่ะครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งบทความนะฮะหนึ่งคอลัมน์นะฮะคอลัมน์นี้นะคนเขียนนะฮะชื่อคุณสุดใจ ชาญชาตรีรัตน์นะฮะอ่าคอลัมน์ชื่อสามัญสำนึกนะครับ นะชื่อบทความนะเขาบอกว่า สุดทางพักหนี้มีอะไรรออยู่ <laughs> มีอะไรรออยู่ ก็มีหนี้เสียรออยู่นะฮะแล้วแบงก์ก็รอเชือดอยู่แน่นอนนะครับ นะแต่อย่างที่บอกนะครับใครมีปัญหาหนี้นะครับเป็นหนี้ธุรกิจนะฮะ ปรึกษาบริษัทผมได้นะครับบริษัท Antonio Attorney นะครับติดต่อยังไงดูใต้คลิปนะครับนะนะเรียนเชิญนะครับก็โฆษณาอีกแล้วนะอ่ะดูกันต่อนะฮะ เขาบอกว่านะฮะ ปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญจากผลกระทบมาตรการล็อกดาวน์ ของโควิดเนี่ยนะฮะคือปัญหาหนี้เสีย ทั้งพระเออผมจะกระดกลิ้นทำไมเนี่ยทั้งภาคธุรกิจและประชาชน ที่จะพุ่งแบบก้าวกระโดดนะคือหนี้เสียจะพุ่งแบบก้าวกระโดดเลย ข้อมูลจากแบงก์ชาติระบุว่าขณะนี้มีลูกหนี้ที่เข้าโครงการพักหนี้ ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยจำนวนประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านรายยอดหนี้ทั้งหมด หกจุดหกแปด ล้านล้านบาท แต่กำลังเป็นคำถามว่านะครับเมื่อสิ้นสุดมาตรการพักหนี้เนี่ย จะเริ่มทยอยตั้งแต่กรกฎานี้นะลูกหนี้จะมีความสามารถกลับมาชำระหนี้ได้หรือไม่ หรือจะมีกี่รายที่จะสามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ เพราะจากมาตรการล็อกดาวน์ช่วงที่ผ่านมา ทำให้ผู้ประกอบการและประชาชนขาดรายได้ และมีแรงงานจำนวนมากกลายเป็นคนตกงานนะครับ แม้ว่านะฮะขณะนี้รัฐบาลจะเริ่มคลายล็อกดาวน์ธุรกิจเริ่มกลับมาเปิด แต่รายได้ยัง new normal นะไม่กลับมาเหมือนเดิมแถมค่าใช้จ่ายสูงขึ้นตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งกำลังซื้อผู้บริโภคก็หดหาย รวมถึงธุรกิจอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถกลับมาเปิดดำเนินการได้ และบ้างก็ต้องปิดตัวไปแบบถาวรเออเจอเยอะเหมือนกันนะ คือ ห้างบอกเปิดได้แล้วร้านค้าทั้งหลายกลับมาเปิดได้แล้วนะลดค่าเช่าให้เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ต้องจ่ายก่อนเดือนแรก แต่ก็ยังกลับมาไม่ได้ เพราะว่า หมดตูดนะฮะผู้ประกอบการ นะครับ ต่อต่อเขาบอกว่า เพราะเศรษฐกิจไทยพึ่งพารายได้จากภาคการส่งออกและการท่องเที่ยวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สะท้อนภาพการพึ่งพาเม็ดเงินต่างประเทศที่สูงดังนั้นเมื่อทั้งโลกกำลังเจ็บป่วย จึงทำให้ส่งผลกระทบเป็นห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจต่อประเทศไทยมากเป็นพิเศษ นะฮะและในช่วงพักหนี้เนี่ยนะฮะแม้ว่าลูกหนี้จะได้สิทธิ ค้างชำระถึงหกเดือนโดยไม่ถือว่าเป็นหนี้เสียหรือเป็น npl แต่ดอกเบี้ยของลูกหนี้ยังเดินอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อสิ้นสุดมาตรการพักหนี้ภาระของลูกหนี้จะกลับมาเหมือนเดิมแบบเต็มๆโอเคถูกต้องนะครับแต่ว่าบอกกันนิดนึงกระซิบนะฮะ ใครนะฮะสำหรับธุรกิจนะภาคธุรกิจนะสินเชื่อธุรกิจนะใครที่เข้าโครงการพักชำระหนี้นะ แบงก์บอกไม่ติดไม่ติดปรับโครงสร้างหนี้จริงไม่ติด แต่บางแบงก์อาจจะไม่ให้คือไม่ติดไง แต่ผมไม่ให้ไงผม ผมเขาเรียกว่าพิจารณาตามนโยบายของธนาคารอ่ะคือนโยบายธนาคารไม่ให้อ่ะ <laughs> นะครับก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับ เนี่ยต่อเขาบอกว่า นะหมายถึงความสามารถการชำระหนี้คือคุณภาพของลูกหนี้จะลดลงแบบพร้อมกันทั่วประเทศ และความเสี่ยงที่หนี้เสียหรือ npl ของสถาบันการเงินจะพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด นะล่าสุดจึงมีความเคลื่อนไหวของแบงก์ชาติที่เรียกแบงก์และนอนแบงก์ มาสั่งจัดมาตรการชุดใหม่ลดภาระลูกหนี้รายย่อยแบบเร่งด่วนนะฮะและเข้มข้นมากขึ้นด้วยการลดเพดานดอกเบี้ยบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเช่าซื้อรถยนต์จำนำทะเบียนรถ แบบทั้งกระดานเลยนะครับรวมถึงต่อเวลายืดการชำระหนี้ออกไปนะครับ ที่สำคัญคือให้มีผลกับลูกหนี้ทั้งหมดเป็นการทั่วไปตั้งแต่ หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสาม จากที่มาตรการเดิมยังเปิดช่องให้แบงก์และนอนแบงก์พิจารณาเป็นรายกรณีนี่นี่คือบังคับเลยนะครับ เขาบอกว่า นั่นนะฮะคงเป็นเพราะนะครับ แบงก์ชาติเห็นไส้ในและสถานการณ์ความเสี่ยง หากปล่อยให้มาตรการพักหนี้สิ้นสุดไปโดยไม่มีการดูแลต่ออาจทำให้เกิดวิกฤตระบบการเงินไทยและกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่ยากจะเกินเยียวยานะครับ ขณะที่กลุ่มลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ก็เผชิญภาวะขาดสภาพคล่องรุนแรง โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เชื่อว่าจำนวนไม่น้อย ที่ไปต่อไม่ไหว ซึ่งต้องติดตามว่าแบงก์ชาติและรัฐบาลจะมีมาตรการรับมืออย่างไร เพราะแม้ว่าแบงก์ชาติจะมีการอัดฉีดสภาพคล่องช่วยผู้ประกอบการ ผ่านโครงการซอฟท์โลน ห้าแสนล้าน ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ แต่ดูเหมือนว่าการเข้าถึงซอฟท์โลนของลูกหนี้ต่ำกว่าที่แบงก์ชาติคาดหวังไว้มาก กระทั่งนะฮะผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่พอใจนะฮะไม่พอใจกับความล่าช้าในการปล่อยซอฟท์โลนของแบงก์พาณิชย์ นะฮะ เพราะการเปิดโครงการมาเดือนกว่าล่าสุดแบงก์พาณิชย์ปล่อยซอฟท์โลนไปได้เพียง เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทจำนวนลูกหนี้ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสาม รายธนาคารส่วนใหญ่ชี้แจงว่าลูกหนี้ไม่เข้าคุณสมบัติ และที่สำคัญคือมีความเสี่ยงเป็นหนี้เสียสูง หลายๆธุรกิจไม่มีศักยภาพการแข่งขันแม้จะใส่เงินเข้าไปก็มีปัญหา ควรเข้าสู่การปรับโครงสร้างหนี้มากกว่า ไล่เรียงตั้งแต่ยืดเวลาชำระหนี้ขอหลักประกันเพิ่มหรือยึดหลักประกันจนถึงตัดขายทรัพย์สินหรือขายกิจการ สัญญาณอันตรายหลังสิ้นสุดการพักหนี้ไม่ใช่แค่หนี้เสีย แต่อาจกลายเป็นการล้มละลายของธุรกิจจำนวนมากที่เป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศไทย เออผมก็เห็นด้วยตามนั้น <laughs> นะครับ อย่างที่บอกเห็นด้วยตามนั้นเลยนะฮะผมถึงรีบเปิดบริษัทเลย <laughs> รีบเปิดบริษัทนะฮะมา รับเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินและกฎหมายให้กับ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศนะฮะใครฟังแล้วนะฮะติดต่อผมได้นะบริษัทผมนะครับอยากรู้ว่าโปรไฟล์บริษัทหรือตัวผมเองเป็นอย่างไรนะฮะดูช่อง YouTube นี้นะฮะแล้วก็กด Subscribe แล้วกันนะครับแล้วไปดูติดตามดูในคลิปต่างๆมีเป็นพันคลิปนะฮะช่องผมมีเป็นพันคลิปนะฮะลองเข้าไปดูแล้วกันว่าโปรไฟล์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ติดดูใต้คลิปเนี่ยจะมีรายละเอียดนะมีลิงก์ดูเว็บไซต์ดูอะไรก็ว่าไปนะครับลองดูแล้วกันนะครับก็เอาใจช่วยนะฮะแต่ว่าสิ้นสุดของการพักชำระหนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปก็พอนึกภาพได้แต่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันจะเกิดการล้มละลายกันเต็มไปหมดเลยสำหรับธุรกิจและ นะครับผู้ประกอบการทั่วประเทศเลยน่ากลัวมากนะเอาเป็นว่าน่ากลัวมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ